ในช่วงปีปีปีสี่แปดฮะปลายปีสี่แปดปลายปีสี่แปดนี่ผมนึกว่าผมแพ้พวกที่ผมทำงานอยู่
ครับครับ เออ
อ่าผมก็ไปหาหมอที่ ที่คลินิกเป็นผิวหนังนะครับ
ครับ
แล้วคุณหมอก็จะให้ครีมทามาแล้วก็ให้ ยามากิน
อืม
แล้วยาแก้แพ้แล้วก็ยาอะไรอีกเป็นสามสี่เม็ด เขาบอกผมเป็นภูมิแพ้ผิวหนัง
ภูมิแพ้ผิวหนังอ่าฮะ
ครับเป็นนิดเดียวฮะ
คันไหม
คันครับ คันคันฮะเกาตรงที่ว่าเป็นผื่นนิดนึงฮะ
คันเกา จนเป็นแผลเลยไหมฮะ
ไม่เป็นฮะแค่เลือดซิบนิดนึงฮะ
เออนั่นแหละเป็นแผลแล้วฮะ
ก็
<laughs> เลือดออกนี่แหละเป็นแผลแล้วฮะ
ก็ก็ก็ ก็ทานทานทานยาไปแล้วผมกลับไปที่ปัตตานี
ครับ
นะครับกลับไปปัตตานีพอกินยา มันเริ่มหายแต่มันแดงครับ พอกินยาชุดนั้นหมดปุ๊บ สิบวันฮะกินยาหมดปุ๊บตอนนี้มันมันเริ่มขึ้นเป็นผื่นแดงทั้งมือครับ
อืม
รู้สึกว่าแสบมาก
อ๋อจากนิ้วลามมาทั้งมือ
ทั้งมือเลยฮะก็แดงหมดตอนนี้พอช่วงนั้นก็เริ่มเริ่มลอกฮะ เป็นผื่นเริ่มลอกเป็นชิ้นเล็กๆ
สะเก็ด
เป็นสะเก็ดเป็นสะเก็ดฮะ
อืมอืม
ทีแรกไม่เป็นเป็นนิดเดียวแล้วผมก็ดึงพอดึงก็มันเป็นเส้นนะ เป็นเส้นมามันถูกหนังมันก็เจ็บก็แสบเอ๊ะเป็นอะไรวะผมนอนกลางคืนนี่คันมากฮะจนลูกชายนอนกับลูกชายลูกชายเอา
อืมอืม
เอาเชือกครับ มามัดผมอย่างเงี้ยครับไม่ให้เกาฮะ เออเพราะลูกชายบอกพ่อเกาอะไรเงี้ย
เออมีแต่พ่อจะไปมัดลูกนะ
นะครับ
<laughs> นี่ลูกมามัดพ่อ
มัดมัดแบบแบบไม่ให้เกาอ่ะผมสงสาร
เขาพอนอนก็ยังไงมันก็คันก็เกา
ครับ ครับพอดี น้องที่ทำงานด้วยกันอ่ะ
ครับ
เขาเล่น คอมพิวเตอร์พวกเว็บไซต์พวกดู
อืม
Google นะครับ
อ่าฮะ
เขาก็บอกพี่เนี่ยอยากรู้อะไร พิมพ์นี่เข้าไปเลย
อ่า
อ่าพอพิมพ์ปุ๊บมันก็ขึ้นมาผมก็คลิก ปุ๊บมาเจอไอ้นี่ครับ
อ๋อศูนย์วิจัยและพัฒนามังคุดไทย
รูปรูปเนี่ย ครับผมก็คลิกเข้าไป
คุณดูออกด้วยเหรอว่ามันเป็นมังคุด
อ๋อครับนะครับ เนี่ยผมก็ดูเนี่ยครับมันขึ้น
<laughs> โอ้เดี๋ยวอาจารย์พิเชษฐ์งอน
ครับผมก็ดูปุ๊บแล้วก็มาเนี่ยศูนย์วิจัยนี่ครับเกี่ยวกับมังคุดผมก็ดูไปทีเรื่อยๆอ่านไปเรื่อยมาเจอ
ครับ
เอ่อตัวหนึ่งครับ
หัวข้อที่บอก
ครับตัวหนึ่ง
เรื่อง
เรื่องเกี่ยวกับสะเก็ดเงิน
อืม
ผมก็คลิกเข้าไปดู
เคยได้ยินมาก่อนไหม
เคยครับเพราะผมดูข้อมูลหมดครับ
เคย อ่าเสร็จปุ๊บศึกษาต่อ
ศึกษาต่อมาดูนี่มาเจอ เบอร์โทร
ครับ
เบอร์โทรที่คนที่ขายครับ
อ่าอ่า
ผมก็เล่าอาการให้ฟัง <coughs> คุณแม่บอกว่าคุณอยู่ที่ไหน
ครับ อืม
ผมผมบอกผมอยู่เออบางซื่ออยู่ตรงนี้นี้ก็บอกอ้าวเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปหา
ครับ อืม
คุณเหมียวก็แนะนำมาเจอปุ๊บผมอ่ะขอดู ก็เป็นอย่างนี้เขาก็แนะนำใช้ พอผมบิมไปได้ประมาณสัก สิบห้าวันครับ
บิมทาน
ทั้งทาน
สีอะไรฮะ
กับทา
ทานทานสีอะไรฮะ
สีส้มฮะ
สีส้มทุกวันนี้ยังต้องทานไหม
อ๋อทานครับ
ก็ทานเป็นประจำ
ครับ
ถึงแม้หายแล้วเหรอฮะ
ครับ
ว่าสิ่งแรกที่ควรจะทำลดปริมาณลง
อ๋อลดแล้วครับ
อืม
คือแบบว่าช่วงแรกเนี่ยน้องที่เขามาเนี่ยให้กินเช้าสอง
ครับ เช้าสองเม็ด
สองเม็ด อ่าช่วงเย็นช่วงก่อนนอน
ก่อนนอน
สองเม็ด
สองเม็ดนะฮะ
แล้วก็เสริมด้วยน้ำมังคุด
ครับ
อืม
น้ำมังคุดเมื่อก่อนกินก่อนนอน
ครับ ชัดเจน
อืม
ผมก็ถามว่ากินก่อนนอนกินตอนเช้าแตกต่างไงเขาบอกกินช่วงเช้าจะดีกว่า
ครับ
แต่ผมก็กินทั้งเช้าทั้งเย็นครับ
อืมนะ
ก็ฮะ แล้วก็พอเป็นกินมาได้สักพักหนึ่งนะฮะกินหมดไปสี่ขวดแล้วก็น้องก็บอกเริ่มลด
<laughs> ครับ อืม
ก็เหลือ อ่ามื้อละสองเม็ด
ครับ
จากจากจากสี่เหลือสอง
อือฮึ
ปัจจุบันนี้ เหลือเม็ดเดียวครับ
เหลือเม็ดเดียว
ปวดข้อแล้วก็ออกเวลาออกเดินไปตากแดดไม่ได้จะเป็นผื่นคันที่หน้านะฮะแล้วผื่นตามตัวเป็นในแดงเป็นจ้ำๆนะ
อืม ครับ
ก็ไปหาหมอแล้วก็เทสเลือดปรากฏว่าก็เป็นโรคลูปัส
ครับ อืม ทางโน้นบอกว่าเป็นโรคลูปัส
ค่ะใช่ค่ะ
อาการคืออะไรบ้างครับปวดตามข้อ
เอ่อปวดมากทั้งตัวเลยค่ะแล้วก็แบบมันจะตายนอนลุกขึ้นไม่ได้เลยค่ะ
ปวดปวดกล้ามเนื้อหรือว่าปวดกระดูกหรือ
ปวดตามปวดตามข้อค่ะ
ปวดตามข้อทั้งร่างกายเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วแล้วมีอาการอย่างอื่นไหมครับ
แล้วก็ออกแดดไม่ได้ค่ะ
โดนแดดไม่ได้
ต้องใส่เสื้อแขนยาวแล้วก็หมวกและแว่นตาตลอดเวลาเลยฮะ
อัญชลีดูแลสุขภาพยังไงล่ะครับ
เอ่อก็ไปหาหมอที่นู่นแล้วก็หมอให้ทานยาประเภทพวกควินิน
คือทานไปแล้วไออาการปวดทุเลา
หาทุเลาไปค่ะ
แล้วอาการผื่นก็ไม่ค่อยขึ้น
ค่ะ
แต่ต้องทานอย่างนั้นเป็นประจำ
ก็ทานวันละเม็ดค่ะ
วันละหนึ่งเม็ด
ค่ะ
แล้วดีไหมฮะอยู่ได้ไหมฮะ
ดีฮะแต่ว่าเท่าที่ศึกษามาเนี่ยยาตัวนี้ถ้าทานนานๆจะไปทำลายตับ ดิฉันก็เลยพยายามศึกษาว่าจะมี อะไรอย่างอื่นไหมที่จะช่วยรักษา โรคนี้โดยไม่ต้องทานยาพวกประเภทของฝรั่งเนี่ยก็พอดีเจอกับดรพิเชษซึ่งเป็นเคยเรียนหนังสือมาด้วยกัน
นะครับ ครับ
ดรพิเชษก็เลยบอกว่าลองลองทานตัวนี้ดูซิว่าอาจจะช่วยได้ก็เลยเริ่มทานอาร์ทรินอกมาประมาณปีกว่า
อืม ผมถามนิดนึงว่าทานไปแล้วปีกว่า ขณะที่ยังทานยาด้วยไหมครับ
ก็พยายามลดยา แพรคานิลเนี่ยไประหว่างที่ทานแอตรินอกก็ลดไปครึ่งหนึ่งแล้วก็ลดไปลดไปเรื่อยๆจนกระทั่งสามเดือนนี้ก็ไม่ได้ทานยาแพรคานิลปรากฏว่าหลังจากสามเดือน ก็ไป test เลือด
อืม
ตัว เอ็น เอ ก็น้อยลง
ครับ
แล้วก็หกเดือนก็หายไปเลย
คือไอ้ค่าไอ้ค่าตัวนี้ใช่ไหมอ่าฮะ
ค่าเอ็นเอ เนี่ยฮะก็ไม่มีอีกค่ะ
ทานอยู่เมื่อไหร่ถึงรู้สึกว่ามันได้ผล
หลังจากหกเดือนแล้วค่ะ
โอ้โหทานทั้งหกเดือนเลยนะฮะ
ค่ะแล้วก็ออกเดินไปในแดดได้
อืม
แล้วก็รู้สึกดีขึ้นแข็งแรงขึ้น
ไป check up ร่างกายตรวจสุขภาพประจำปีไหมครับ
ก็ทุกอย่างดีหมดค่ะ
ตับ
ตับไตคอเลสเตอรอลความดัน ทุกอย่างดีหมด
ไม่มีผลข้างเคียงใดๆ
ครั้งสุดท้ายเมื่อสองเดือนที่แล้วก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลยปกติหมดฮะ
ไปตรวจเจออุลตราซาวด์ตรวจเจอว่ามีเนื้องอกที่โพรงมดมดลูกอะค่ะด้านหลัง ขนาดประมาณสองเซนกว่าเกือบสามเซน
สองเซนกว่าหนึ่งเม็ด
ค่ะใช่ค่ะแล้วก็มีช็อกโกแลตซีสต์ด้วยค่ะ
หนึ่งเม็ดนะฮะ มีช็อกโกแลตซีสต์ด้วยอ่าฮะ
ค่ะแล้วก็พังผืดรวมทั้งถุงน้ำด้วยค่ะคุณหมอบอกว่าต้องดูอาการสักระยะหนึ่งอะค่ะแล้วก็ทีหลังก็คงต้องผ่าออกต้อง ผ่าเนื้องอกออก
คือคุณหมอแนะนำว่ายังไงต้องผ่าออก
ค่ะค่ะยังไงก็ต้องผ่าออก
อันนี้คือเหตุการณ์เมื่อเมื่อไหร่ครับ
เมื่อที่ตรวจเจอเนื้องอกนี่เมื่อยี่สิบหกกันยาค่ะ
ปีที่แล้ว
ค่ะปีที่แล้วค่ะ
ปีที่แล้ว สี่ถึงห้าเดือนที่แล้วนะฮะแต่แล้วคุณหมอบอกต้องผ่า
ใช่ค่ะ
ทำยังไงล่ะฮะ
ต้องผ่าก็ก็ก็กลัวเหมือนกันว่าโอ้ถ้าเปื่อผ่าผ่าตัดก็เรื่องใหญ่เหมือนกัน
อ่าฮะ
ก็เผอิญรู้จักกับบิมใช่ไหมคะแล้วก็
อืมอืม
ทีมงานนะคะ
ครับ
เขาก็แนะนำบอกว่าอืมลองทานกันลองทานบิมดูสิจะหายนะ หายหายจากการพวกเนื้องอกอะไรเงี้ยโดยที่ว่าเราไม่ต้องไปผ่าตัดเลย
ทีมงานบอกว่าลองทานดู
ค่ะลองทาน
สักสองเดือน
ค่ะสักสองเดือนแล้วไปตรวจที่โรงพยาบาลใหม่ ดูซิว่าผลจะเป็นยังไงว่า เนื้องอกที่เราเป็นเนี่ยจะเล็กลงไหมก็ไม่มีหายไปหมดเลยค่ะ
อืม ปกติหมด
ค่ะปกติหมด
ทุกวันนี้พิสูจน์แล้วว่าไม่มีอะไรละ
อ๋อไม่มีอะไรแล้วค่ะ
แข็งแรงดีแล้ว
ค่ะ
เนื้องอกก็ไม่มี
ค่ะ
ช็อกโกแลตซีสต์ก็หายไป
ค่ะค่ะ
แข็งแรงขึ้นเลย
หายหมดทุกอย่างค่ะ
คุ้มไหมฮะ
คุ้มค่ะ <laughs> ทาน
<laughs> ผมว่าผมก็ว่าคุ้มนะฮะไม่ต้องผ่าตัดที่สำคัญเลยไม่ต้องคือร่างกายเราเนี่ยไม่ใช่เกิดมาเพื่อจะให้หมอมาผ่านะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มีดไม่ได้เอาไว้ผ่ามนุษย์นะฮะ <laughs> ถ้าเกิดไม่เจ็บป่วยจริงๆนะครับ
ค่ะ
อ่ะขอบคุณมากครับคุณณัฐวราครับ